สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ Stamp Power Ranger Talk นะฮะกับการเล่นเกม Power Ranger Legacy War นะครับ จริงๆ คลิปเนี้ยต้องอัดพรุ่งนี้นะฮะเพราะว่าปกติเราจะเล่นเช้า หรือไม่ก็เล่นเย็นเพื่อจะอัพคลิปลงตอนเย็นไม่ก็ลงตอนดึกนะฮะ แต่ว่าเหมือนจะมีคนเคยบอกว่าอยากดูเล่นตัวพวกเมกาซอสหน่อยครับ ก็จัดให้นะฮะ มันยังมีอีเวนต์เมกาซอสอยู่พอดีก็เลย ก็จะเล่นให้ดู ซึ่งผมก็เล่นอยู่แล้วนะฮะ ก็วันนี้จะเล่นเป็นตัว SPD นะฮะ เป็น หุ่นของSPD Ranger นะครับผม นะฮะ โอ้ เวลาลงคลิปนะฮะ คือคลิปถ้าใคร ดูตอนทุ่มหนึ่งของวันจันทร์ ที่2เนี่ย ที่2บอกว่าที่2นะฮะ จะเห็นคลิปเล่า comic อันใหม่แล้วนะฮะ คลิปก็จะสั้นหน่อยเนาะ เพราะว่าเล่มนี้มันจะไม่มีการคุยอะไรกันเยอะนะฮะ มันเป็นคำบรรยายความรู้สึกของตัว ละครมากกว่า มันก็เลยจะไม่ได้อย่าบอกคู่ต่อสู้หลุดนะ แจกฟรีเหรอ ของแจกฟรีเหรอ เอาไม่แจกเว้ย แหมตกใจนึกว่าได้ของฟรี ทำไมเขาไม่ตีอ่ะ ตีสิต้องตี ยิง ทำไมเหมือนเขาไม่สะดวกหรือเปล่า กินข้าวกินข้าวอะไรอยู่ป่ะเนี่ยทำไมไม่ค่อยกระตือรือร้นเลย โอ้โห ไม่ต้องกระตือรือร้นก็ดีแล้ว โดนเขาต่อยซะ เนาะ วิ่งสวนไป โอ้โห อ้าว ตีไม่ได้เลย นะฮะ ผมบอกงี้เลยนะ ประวัติของไอ้ SPD เนี่ย ผมบอแบมากนะฮะ ในหัวเนี่ย เพราะว่า แทบจะไม่ได้แตะอะไร SPD เลย เพราะว่ายังดูไม่จบเลยอ่ะ โอ้โห แพ้นิดเดียวเองก็โถเอ้ย นะฮะ ยังไม่ได้เริ่มดู SPD เลยนะฮะ เคยดูแค่แบบอะไรนะ ตอนเขาแปลงร่างครั้งแรก อะไรเงี้ยของแจ็ค อะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นใน เดกาเรนเจอร์ก็เท่อยู่นะครับ แล้วก็โอ้มาเดลิน แล้วก็ไข่นะ ตอนของโกไคเจอร์ก็มีการเรียกหุ่น เป็นปืนมาระดมยิงก็เท่ดีอยู่เหมือนกัน มันเคยออกเป็นไอ้นั่นด้วยนะ เป็น minifigure ไม่ใช่ minifigure เดี๋ยวเป็นเหมือน action figure เวอร์ชันหุ่นยนต์ตัวประมาณ6นิ้วอะ โคตรเท่เลย อยากได้มาก ตอนนั้นไม่ซื้อนะฮะ ลีลาอะไรไม่รู้ ชีวิตก็เดาตัวเองไม่ค่อยได้เหมือนกัน เอ้า อะไรครับเนี่ย ไม่ได้ตีอะไรเขาเลยเหรอ โอ้โห นี่ขนาดหุ่นประเภทเดียวกันยังสู้เขาไม่ได้เลยว่ะ ดูพ่อเอ้ย จะชนะเขาไหมวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้ย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย โอ้โห เละเป็นโจ๊กนะฮะ ไม่ชนะใครเขาเลย เป็นเหนื่อยและเป็นท้อมากนะฮะวันนี้อะไรครับเนี่ย คือผมไม่มีอะไรจะเล่าเกี่ยวกับไอ้นี่เลยตัว SPD อะ เนาะ พูดยากจัง แหมเราจะเล่าถึง Cosmic Fury ที่กำลังทำคลิปอยู่ก็ไม่อยากเล่าเนาะมันจะเป็นการ spoil นะฮะแล้ว spoil แบบนี้มันเป็นการ spoil ที่เราไม่ได้เล่าให้ฟัง แบบเฮ้ยคุณเข้ามาดูคลิปนี้มันมี spoil นะแจ้งเตือนก่อนอะไรเงี้ยเรายังไม่เล่าดีกว่านะฮะแต่ว่า ทำได้หลายข้ออยู่เหมือนกันนะทำ ข้อสรุปข้อสังเกตหรือว่าสิ่งที่แบบ เป็นกิมมิคแฝงไว้ ใน ฉบับของ Mighty Morphin เนี่ย หลายอันเลยนะฮะมีการ tie-in ถึงเยอะแล้วก็โอ้สนุก มีพี่ๆบางคนเนี่ยเขาบอกว่าบทมัน อะไรนะมันเก่าไปหน่อย ซึ่งผมก็มีหลายจุดที่มันรู้สึกเก่าอยู่จริงๆนะฮะ ว่าไม่ได้ แต่ว่า ก็ยังชอบอยู่นะฮะก็ยังรู้สึกว่า สนุกดี ไม่ได้ คือถ้าเกิดวัตถุประสงค์คือให้เด็กดูถามผมว่ามันก็ดีแล้วอะซึ่งถึงแม้ว่าจุดประสงค์จะไว้ให้เด็กดูแต่ว่าส่วนมากมันผู้ใหญ่ดูก็เหอะนะฮะเพราะว่าเด็กเขาก็มี อย่างอื่นทำมาเดี๋ยวนี้โอ้โหอะไรวะเนี่ยจะเตะอะไรนักหนาเล่า ให้แบ่งกันบ้างเฮ้ย โอ้คุณเอ้ยไม่แบ่งใครเลย โอ้โห จะยังไงจะยังไงจะยังไงเนี่ยโอ้โหโอ้โห รอดไหมรอดไหม อ้าวรอดเว้ยไดจนได้ดันจนได้หนึ่งดอกโอ้โห กว่าจะชนะเขาโอ้พ่อเอ้ย พ่อเอ้ยแม่เอ้ย เหนื่อยจริงๆแล้วเมื่อกี้ คำปกไงวะเนี่ย เมื่อกี้ท่ายกนิ้วด้วยนะฮะแหม เรียกว่าเป็นวันที่ไม่มีอะไรจะเล่าเลย อัปเดตข้อมูล comic ก็ไม่มีอะไรอัปเดตเลยนะฮะ เพราะว่า มันเล่าไม่ได้ ถ้ามันเล่ามันจะเป็นการแบบ spoil เนื้อเรื่องแบบ แต่จริงๆปกก็ spoil อยู่แล้วเนาะ comic ปัจจุบันเนี่ยฮะ มันจะถึงประมาณเดือน อีก 2-3 เดือนอ่ะ มันจะเป็นตอนสรุปของ Darkest Hour นะฮะ ซึ่งจริงๆ ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากกับอีเวนต์ของ comic Power Ranger ก็ได้ นะฮะ เพราะว่าส่วนมากมันเปิดมามันอลังการอะแต่ว่าจบชอบจบง่ายๆนะฮะ แต่ไม่เพราะว่า comic ของ Power Ranger เลย comic ของค่ายไหนก็ตามอะผมอ่านมาเยอะแล้ว ของ Marvel ของ DC ของโอ้หลายอันอะคือบทจะจบมันก็จบแบบ ฮะ อย่างนี้เหรอ เอาแบบนี้อีกแล้วเหรอ อะไรประมาณนี้มันก็ย่อง่ายดี มันไม่ได้อลังการ ไม่ได้แบบ feel หนังอะไรเงี้ยนะฮะ ตามผมนะ เวลาฉากจบพวกเนี้ย เพราะฉะนั้น เราตื่นเต้นกับสิ่งที่มันจะเกิดหลังจากนั้นดีกว่า ไอตอนจบยังไงช่างมันเถอะ ไอระหว่างทางเราสนุกไหมก็อันนั้นก็โอเคแล้วนะสำหรับผมอะ แล้วก็ ไปรอดูว่ามันจะเริ่มเรื่องใหม่ไปเปิดหัวได้น่าตื่นเต้นกว่าเดิมขนาดไหนประมาณนั้นนะเป็นคน ถ้าอ่าน comic มันต้องทำใจประมาณเนี้ย ไม่งั้นคุณจะโอ้ไม่ได้เลยนะฮะไม่งั้นคุณจะไม่สนุกกับ การอ่าน comic เลยเพราะว่า ยังไงตอนจบมันก็ต้องมีอะไรที่ อะไรอะเรียกว่าอะไรดี ที่มันต้องจบประมาณนี้อยู่แล้ว นานๆทีถึงจะเจอแบบอะไรที่แบบโอ้ผิดคาดเว้ยอ้าว ได้หนึ่งทีฟันก็ได้ทะลุเกาะนะฮะ มันต้องอย่างนี้สิวะ เฮ้อนะฮะจะให้เล่นแล้วก็แพ้ทุเรศทุลังคนดูไปมันก็ไม่ใช่เรื่องนะ เดี๋ยวเล่นเสร็จอันนี้เราเดี๋ยวให้ดูตัวละครดีกว่าว่าผมมีหุ่นตัวไหนบ้างนะจริงๆก็บอกได้เลยนะว่ามีกับทุกตัวแล้วยกเว้นตัวของ ไดโนเมกาซอสเวอร์ชันของ The Movie 2017 แค่นั้นเองนะฮะเพราะว่า ยากมากเลยปลดไม่เคยได้ชิ้นส่วนอะไรแม่งมาเลยนะฮะหรือต้องไปถึงระดับไหนก่อนไม่รู้ถึงจะปลดมาได้ หรือว่าต้องใช้เพชรซื้อ เงินนะผมไม่ใช้ซื้อแน่ๆอยู่แล้วนะฮะสำหรับผมนะผมไม่ชอบใช้เงินซื้อ ยกเว้นจำเป็นนะฮะ เพราะว่าผมรู้สึกว่า มันเปลืองตังค์เกินไป เกมพวกนี้แบบเรา แหม ถ้าให้ลงทุนกับเกมผมไปลงทุนกับ figure ดีกว่า นะฮะอย่างน้อยเราก็ได้จับเล่น แล้วมันก็อยู่กับเราเนาะ อย่างเงี้ยคือจะให้ผมขาย ID ผมขายไม่ได้ นะฮะมีคนมาบอกพี่ผมขอ ID หน่อยครับอันนี้ผมให้ไม่ได้จริงๆนะฮะเพราะว่า ID พวกนี้มันเป็น ID ที่ผูกกับบัญชีทั้งหมด โอ้ ทุกเกมอ่ะมันไม่ใช่แค่เกมนี้เกมเดียวด้วยมันทุกเกมที่ผมมีอ่ะ มันเป็นการผูกไว้นะฮะอ้าว ชนะเว้ย นะฮะก็เลยแบบแหมมีคนขอผมให้ไม่ได้จริงๆเพราะมันเป็น ID ที่ผูกกับเกมอื่นไว้ด้วยนะฮะ เพลิดเพลินอ่ะอีกสักตาแล้วกัน นะฮะเดี๋ยวคลิปมันสั้นไปไม่ใช่อะไรหรอก นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เล่าไงถ้าเกิดเล่าคลิปก็จะดูไม่ยาวแต่พอเล่นเกมเฉยๆมันก็จะยาว รู้สึกยาวอะเนาะ นะฮะแหมเจอแล้วจะปิดสวยหรือจะปิดไม่สวยก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะชอบท่าควงปืนปืนอย่างเท่ Infinite Power ชื่อกิลเท่ชื่อกิลผมก็เท่ Power Rangers Talk อะ ถึงจะไม่ค่อยมีลูกกิลเข้ามาเล่นก็เถอะนะฮะผมเองก็ เล่นมั่งไม่เล่นมั่งแต่ลูกกิลเหมือนจะเหงาเลยนะฮะ แหม คิดถึงน้องๆคนที่กระตือรือร้นเนาะอยากเข้ากิลพี่มากเลยครับอะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่เป็นไรไม่สะดวกกันก็ไม่ว่ากันนะฮะเพราะว่า เรามีไว้ ถ้าทุกคนไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะฮะมัน ก็เดี๋ยวพอถึงช่วงหนึ่งเราก็จะมีการคัดออกเป็นช่วงเป็นปีๆไปเนาะเดี๋ยวสิ้นปีถ้าคนไหนไม่ active เกมเลยอะไรเงี้ยก็ อาจจะต้องเอาออกนะฮะเผื่อมีต่างชาติต่างเชื้ออะไรเขาเข้ามาเล่นมันจะได้ทำให้กิลโตมีการ แจกอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะแชร์เนี่ย คริสตัลกันนะฮะเพราะว่า เวลาเราเล่นกับคนที่เขา active อยู่แล้วเนี่ยคริสตัลมันจะมีการแจกใช่ไหมล่ะ มีการแลกกันให้ของกันอะไรเงี้ยผมว่ามัน ถ้าเล่นกับคนที่ active มันก็โอเคไง เราก็จะได้ของด้วยหรือว่าถ้าใครอยากได้ของเราก็จะได้ แบ่งให้ด้วยได้อะไรเงี้ยนะฮะ ได้เลยแทง นี่ แหมชนะแล้วนะฮะโอสี่ตา วันนี้ฟอร์มดีไว้ฟอร์มดีใช้ได้นะฮะ โอเค ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้นะครับ นี่ผมให้ดู เมกาซอสผมที่ผมมีนะฮะนี่ผมมี มา9ตัวนะฮะ ขาดตัวของไดโนเมกาซอสจากฉบับ The Movie 2017นะไม่มีอะไรเลยเนี่ยดูดิมันจะปลดล็อกจากอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไม่ได้เลยสักตัวนะฮะ แล้วผมก็รู้สึกว่าอีกอย่างหนึ่งนะอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือมันมีซอสแค่9ตัวมันน้อยเกินไป นะฮะมีคนคอมเมนต์นะว่ามันมีการเพิ่มเข้ามานะมีนู่นมีนี่ผมไม่ได้พูดถึงซีรีส์นะฮะผมพูดถึง เกมนะฮะคือเปิดมา5ปีแล้วมีซอส9ตัวเพิ่มบ้างก็ได้สักปีละตัวอะไรเงี้ย5ปีก็เพิ่มอีก5ตัวอยาก คือพวกนี้เห็นมาตั้งแต่ เปิดเกมอะ น่าจะใช่นะถ้าจะไม่ผิดก็ตั้งแต่เปิดเกมก็มีอยู่ประมาณเนี้ย นะฮะแทบจะไม่เพิ่มอะไรเข้ามาเลย นะครับก็อยากจะให้มันเพิ่มมาบ้างนะปีหน้าอะไรเงี้ยนะเพิ่มสักตัวหนึ่งเพิ่มเป็นใครก็ได้ นินจาก็ได้นะนินจาก็ดัง เนาะโชกุนซอสอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นของ โอ้อย่างกำลังสนุกเลยก็ต้องเป็น Cosmic Fury Sword เนาะ อันนั้นก็ได้เหมือนกันนะฮะก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับการเล่นเกมในวันนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Power Rangers Talk Talk ได้นะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับสัปดาห์หน้าเนี่ยอยากให้เล่นตัวไหนหรือว่าเล่นโหมดไหนก็แจ้งกันเข้ามาได้นะครับเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้านะฮะวันนี้ขอลาแล้วนะครับสวัสดีครับ